สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะ ประจำวันที่2สิงหาคมนะ ก่อนอื่นก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับอังกฤษตัวเด่นก็คือ0กับ3ตัวรองก็คือ1กับ4เนาะ แต่เราจับ1กับ3ให้นะ เพื่อนๆก็จับ0ชอบ0ก็ใส่0ไปนะ ก็1 0 1 1 1 3 1 4 1 5 1 7 1 9 3 0 3 1 3 3 3 5 3 6 3 7 3ตัวก็0 1 1 1 4 2 0 3 3 5 7 6นะ 0 1 1 0 0 3 3 0 0 4 4 0 4 3 3 4 4 1 1 4นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเยอรมนีตัวเด่น9กับ6ตัวรองก็คือ2กับ3ที่จริง9กับ2 3กับ6นะแต่เราสลับกันให้นะ90 91 92 93 96 97 60 62 63 67 69 3ตัวก็926 693 360 931แล้วก็993หรือจะจับคู่ก็9229 9339 9669 2662นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปรัสเซียตัวเด่นก็คือ9กับ0นะคะตัวรองก็คือ8กับ7เนาะ90 91 93 95 97 98 99นะ00 02 04 06 07 08 09 3ตัวก็079 704 926 033แล้วก็926หรือจะจับคู่ 0880 0770 0990 7887 9779นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะหรือไม่งั้นก็เอาทั้ง3แนวทาง3รัฐเนี่ยนะคะ มาจับคู่กันเนาะ วันนี้มันไปคนละเส้นทางเลยนะวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะอย่าลืมเอา3รัฐมารวมกันแล้วก็ซื้อนะคะ จับคู่ไขว้เอาเนอะจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินเยอะ โชคดีทุกแนวทางค่ะสวัสดีค่ะ